มาเดินเที่ยวนะครับ ชมนะครับชุมชนของเกาะเกร็ด
รถมาเดี๋ยวชน รถนะเดี๋ยวชนนะเดี๋ยวรถชนนะ
อากาศร้อนมากเลยครับ <laughs> มาเที่ยว ที่ปากเกร็ดครับชุมชนเกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ด โอ้นี่ต้นโพใหญ่มาก แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ที่อยู่ฝั่งด้านนั้นเป็นวัด มีองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลย
ไงสำเร็จไหม สำเร็จไหม แล้วเป็นไงปากเปิดจูมา
โอ้ต้นโพต้นใหญ่มาก
ถ้าไม่สำเร็จเดี๋ยวแกกลางคืนนี่แกนอนไม่ได้แกร้อนชิบหายเลย บ้านแก
ชุมชนเกาะเกร็ดครับ เป็นชุมชนที่น่า น่าเดินเที่ยวชมนะครับตอนนี้ก็ แต่ว่าอากาศร้อนมากเลย ฝั่งตรงข้ามไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไรนะครับองค์พระพุทธรูปใหญ่มาก ก็มีนักท่องเที่ยวมา มาเยอะเหมือนกันนะ มาดูต้นโพต้นนี้นะครับใหญ่มากเลย อืม อากาศร้อนสุดๆเลย มาเที่ยวชุมชนนะครับเกาะเกร็ดกันนะครับ เราไปดูกันนะครับ น่าจะมีตลาดด้วย มันร้อนสุดๆเลย ร้อนมาก <laughs> ร้อน อันนี้ก็จะ ผังเกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ด ไปเดินดูนะครับ ไปดูตลาด อากาศร้อนสุดๆเลยครับ อันนี้อยู่วัดเสาธงทองครับวัดเสาธงทอง วัดเสาธงทองที่เกาะเกร็ดครับก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะครับให้ สามารถที่จะ ส่งน้ำรดน้ำองค์พระพุทธรูปได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ร้อน ยังไม่ถึงสงกรานต์แต่ว่าเราสามารถที่จะ รดน้ำนะครับองค์พระพุทธรูปได้ อากาศร้อนสุดๆเดี๋ยวเราไปเดินดู เดี๋ยวเราไปเดินดูนะครับว่าในตลาดมีอะไรบ้างนะครับ
กลับสงกรานต์เหรอ
โหร้อนมากเลย <laughs> ร้อนสุดๆเลย <laughs> ภายในชุมชนเกาะเกร็ดก็จะมีร้านค้านะครับ ร้านขายอาหารพวก แล้วก็เสื้อผ้าของกินเยอะแยะเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
เออไปป่ะล่ะเรียกไปป่ะล่ะไม่ไป เออเอออะไรอ่ะ ไปกันนะ เออ
ร้านอาหารนะครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาพวก ชากาแฟโอ้มีเยอะนะครับ น่าเที่ยวชม
You click on my
ร้อนสุดๆนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ดครับ องค์พระพุทธรูปครับ ไม่แน่ใจว่าวัดอะไรที่อยู่ตรงข้าม สวยงามครับ สวยงามมากเลย ดูสง่า ดูเด่นเป็นสง่า อันนี้ยังอยู่ที่วัดเสาธงทองนะครับ เสาธงทอง ร้อนสุดๆเลย มาเที่ยวเกาะเกร็ดกันนะครับ เกาะเกร็ดนะ เป็นชุมชนนะครับ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ภายในเกาะ อากาศร้อนมากเลย
ขนมไข่ไหมคะสองถุงห้าสิบค่ะแวะดูก่อนเลยค่ะ
ร้อน ขนมครับ <laughs> ร้อนสุดๆเลย ร้อนสุดๆ
ขนมเปี๊ยะกล่องสามห้าสามกล่องร้อยจ้า
ไป ร้อนครับ ร้อน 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 มีบริการเรือเที่ยวรอบเกาะด้วยนะครับ รอบเกาะด้วย ถ้าอากาศไม่ร้อนนะ มันก็น่าเดินเที่ยวอยู่นะ แต่นี่มันร้อนสุดๆเลย
มุมนี้คือมุมที่นักท่องเที่ยวถ่ายครับผม จะได้รู้ว่ามาถึงเกาะเกร็ดแล้ว
เกาะเกร็ด มาเจอร้านนี้นะครับ ร้านผลไม้ปั่น
เราก็แค่สะบัดหู
ชุมชนนี้ก็จะ เอ่อ ขายของที่ระลึกนะครับ แล้วก็จะมีประเภทอาหารนะครับ ชากาแฟ ไม่มีเสียงดนตรี
เอาไหนสองอัน สนใจแบบไหนได้ สามอันห้าสิบเลือกมาอีกอันหนึ่งสองอันสี่สิบ
ร้านอาหารก็เยอะนะครับ ร้านอาหารก็เยอะ
ชิมได้นะคะ